พูดหมดเปลือกอั้มพัชราภาหลังถูกจับตาโบกมือลาวิกหมอชิต อึ้งเฉลยแล้วย้ายช่องอั้ม เผยความจริงโบกมือลาวิกหมอชิต พูดหมดเปลือกอั้มพัชราภาหลังถูกจับตาโบกมือลาวิกหมอชิต ลือสนั่นลั่นพันทิป เมื่อมีคนไปตั้งกระทู้ประมาณว่าจะมีนางเอกเบอร์ใหญ่มากของช่องมากสีกำลังจะหมดสัญญาหอบผ้าย้ายบ้านไปร่วมงานกับช่องย่านอโศก โดยเน้นคำว่าสวยและแพงมาก ดาราตัวแม่ช่องมากสีเตรียมร่วมผลงานกับทางฝั่งอโศก สิงหาคมนี้บอกเลย ไม่คิดว่าเธอจะไปเดี๋ยวสิงหาคมนี้จะมีเปิดโผใหญ่ทางช่องอโศก ได้ดาราตัวแม่ใหญ่สุดในช่องไปร่วมงานกับพระเอกฮอตของช่อง ที่เพิ่งแจ้งเกิดประมาณ 4-5 ปีบอกเลยข่าวนี้ เตรียมตัวปังสะเทือนวงการข่าวแน่ เพราะไม่คิดว่าเธอคนนี้จะไปจากช่องเดิมคำใบ้สวยแพงดังมากๆกำลังจะมีผลงานละครส่งท้ายช่องเดิมเดือนสิงหาคมแถลงใหญ่แน่ขอบอกว่าวงในลือมา 2-3 เดือนแล้ว จากนั้นหลายคนก็ฟันธงแบบไม่ต้องคิดมากคำว่าคำใบ้ที่ให้มานั้นสวยแพงดังมากอยู่ช่องมากสี เวลานี้ก็มีคนเดียวอั้มพัชราภาชัยเชื้อ เพราะตอนนี้เจ้าตัวก็มีละครที่รอออนแอร์คือเรื่องลมพัดผ่านดาวที่ประกบเข้ม หัสวี ภัคพงษ์ไพศาลและ ติ๊กเจษฎาพรผลดี แต่ต้นสังกัดอย่างช่องมากสีก็ไม่ยอมให้ข่าวลือนี้ทำงานนานออกมาชี้แจงผ่านเพจ 7 HD Society FC 7 ว่าแม่ยังอยู่แม่ยังไม่ไปไหน แถมแม่ยังได้ยกระดับให้เป็นพรีเซนเตอร์ช่อง 7 รับค่าเหนื่อยเป็นรายปีอีกด้วย อาสายฝันอั้มพัชราภาชัยเชื้อ เหมือนจะมีคนเรียกแม่นะคะ แม่ก็คือแม่ อยู่บนบัลลังก์ต่างทองสวยๆโกยทรัพย์รัวๆ ส่วนละครกำลังถ่ายทำลมพัดผ่านดาว ฝากติดตามชมละครแม่ด้วยนะคะ ไม่นานเกินรอได้ชมแน่นอนปีนี้มาแน่ส่วนตัวแม่ ไม่ไปไหนนะจ๊ะที่รัก ยังอยู่เป็นตัวแม่ช่อง 7 HD รับทรัพย์ในฐานะ brand ambassador ช่อง 7 ปีต่อปี สยบจบที่ตัวแม่นะคะทุกคน จากนั้นเพจอั้มพัชราภาชัยเชื้อแฟนคลับก็โพสต์ย้ำอีกทีว่าแม่ยังอยู่ช่อง 7 ไม่ไปไหนสยบข่าวลือตัวแม่ช่องมากสีย้ายช่องล่าสุดเพจ 7 HD Society FC 7 ออกมายืนยันแล้วว่าอั้มพัชราภายังคงอยู่ช่อง 7 HD ปีที่ 26 ที่อั้มอยู่ในสังกัดและตอนนี้กำลังเร่งถ่ายทำลมพัดผ่านดาวที่จะได้ชมกันภายในปีนี้ แม้พักหลังจะรับละคร 3 ปีต่อ 1 เรื่อง แต่อั้มก็ยังมีสัญญา brand ambassador หรือพรีเซนเตอร์ของช่องที่ต่อสัญญาปีต่อปีด้วยจำนวนตังค์มหาศาล โดยไม่ต้องเล่นละครและยังให้สิทธิ์ในการเลือกบทเลือกพระเอกเลือกค่ายหรือแม้กระทั่งผู้กำกับอีกด้วย